จุดเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการตรวจงานเหล็กที่คุณไม่ควรพลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเหล็กตรงตำแหน่งไหนหรือประเภทไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่งงานโครงหลังคานะครับ คุณควรจะรู้เรื่องนี้ สิ่งแรกที่คุณควรจะตรวจเช็คก็คือในเรื่องของขนาดนะครับ ว่าตรงตามแบบหรือเปล่า ขนาดจึงเป็นเรื่องสำคัญและเห็นได้ชัดมากที่สุด เรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของระยะนะครับ ระยะต่างๆ ที่ตรงตามแบบและได้มาตรฐาน ซึ่งในงาน 1 ชิ้นเหล็กตามจุดต่างๆ ก็จะมีระยะไม่เท่ากัน ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของความหนาเหล็กนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เรามองดูกันยากมากเลยนะว่าช่างแต่ละคนจะใช้ความหนาเหล็กตามแบบหรือตามมาตรฐานหรือเปล่า ตรงนี้เราก็ต้องตรวจเช็คกันให้ดีนะครับ ต่อมาเรื่องที่ 4 ที่มีความสำคัญไม่แพ้กันกับเรื่องอื่นๆ ก็คือเรื่องของแนวในการเชื่อมนั่นเองนะครับ ช่างแต่ละคนนั้นจะมีความสามารถหรือมีความชำนาญในการเชื่อมที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นตัวแนวรอยเชื่อมก็จะมีความสำคัญเหมือนกันครับ ซึ่งต้องได้มาตรฐาน หากใครดูคลิปนี้แล้วสนใจเรียนรู้วิธีการรีโนเวทอสังหาแบบมืออาชีพในแบบที่ลึกกว่านี้ หรือสนใจคอร์สเรียนรีโนเวทบ้านเป็นเห็นเงินล้าน สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง Line @renovateyai ที่ขึ้นทางด้านบนได้เลยครับ